สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel นะคะ วันนี้เราก็มี ของเล่นใหม่มานะคะทุกคนนะคะ ของเล่นใหม่วันนี้จะเป็นอะไรนะ ก็อย่าลืมนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNK Channel นี้พี่กดก็กำลังถอยรถนะคะ เพื่อที่จะเอา นะคะ
เออ
บ้านลมลงนะคะ ทุกคน นะคะตอนนี้ก็สาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาวลอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะทำการเอาลงนะคะและเราก็จะเป่า ดูกันนะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไงนะคะ อืมมาแล้วนะคะทุกคน อ่า นี่ค่ะก็เห็นรูปร่างไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอุยุอุยะอยู่นะคะ ตอนนี้เพราะว่ามัน ฟูอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการสูบนะคะ แล้วก็เป่าดูนะคะ ทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะคะ
อะไรพี่นุ้ย
อ้าว เห็นเห็นยืน
ฮะ เนี่ย ก้อนโคตรใหญ่นะ มันใหญ่มาก
ไม่ใช่อะเขาเขาม้วนมันพอง
ฮะ นี่พี่นุ้ยอยู่ดีๆก็หาเรื่องซื้อมานะโอ้จะมาให้เด็กๆเล่นใช่ไหม มันหน้าร้อนแล้วอะ
ใช่ ใช่ เอายังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นอะไร
ฮะ เอายังไม่ได้บอกชิบหายแล้วบอกไว้ก่อนแล้ว แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นสไลเดอร์
อ๋อมันเป็นสไลเดอร์ที่เล่นน้ำนะ เอ้าบอกไปแล้ว อะไรวะนะครับก็เรื่องของเรื่องนะครับพี่นุ้ยนะครับไปซื้อสไลเดอร์เล่นน้ำมานะครับก็ ใช้พี่กดนี่แหละนะครับ
อุ้ยเฮ้ยเรามี
อะไร
เรามีไข่ไดโนเสาร์
ไหนอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่จิ้งจกมึงเลอะเทอะแล้วเน่เน่เน่ดูนี่ นะครับนี่ดูผ้านะครับโอ้เดี๋ยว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 
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอันอันไม่ใช่แล้ว
อันนี้อันนี้ไข่น่าจะไข่
นี่
ไข่ตุ๊กแก เออใช่พี่นุ้ยดูใกล้ๆนะ อ่าไข่ตุ๊กแกนะครับ
ต่อไปจะไปไข่อะไรอีกคะเนี่ย
เออโอ้มีไข่ไข่ตุ๊กแกแหละนะ ฮะ ไหนอะ นี่นะพี่นุ้ย นี่เป็นไข่อะไรพี่นุ้ย
ไข่ ไข่ ตุ๊กแก
ไข่ตุ๊กแกนะครับ ไม่เป็นไรเราปล่อยนะ
ปล่อยเลย นี่เราทำการแหวะนะคะ อ่าพอสูบแล้วคราวนี้ก็จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรายังจับจุดไม่ได้นะคะ ว่าต้องดึงตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ทำการแบก่อนนะคะ
เรามีผ้าใบมา
คนตอนนี้เราก็ทำการสูบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไง
เขาสูบหรือเขาเป่า
เป่า
เป่านะ พี่นุ้ย เป็นไง
ยังไม่เป็นไงเลย
ใหญ่ไหม
ยังมันยังไม่พองเลย
นี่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 มาดูมาดูจะบอกให้ มันยังไม่พองให้นึกภาพตามนะตรงนี้นะเป็นบันไดทางขึ้น นี่ ดึงออกมาอย่างนี้ เด็กปีนนะครับ
เอาข้างล่างนี้ไม่ทำอะไรซ่อนแอบเหรอ
ขึ้น ไม่ไม่เดี๋ยวเขาเอาสระยัดเข้าไปข้างใน
อ๋อ
นะตรงนี้นะครับให้เด็กปีนขึ้นนะครับปีนขึ้น ก็ ถ้าถ้าขึ้นลำบากนะมีที่ดึงนะครับนี่มีที่จับที่ดึงนะอย่างนี้ นะครับแล้วก็ปีนขึ้นไปนะน่าจะมีบันไดสองที่นะ
อืม
นี่บันไดนี่ที่หนึ่งพี่นุ้ย
ข้างในเขาเย็บโฟมให้เรียบร้อยไม่ต้องใส่ท่อนะครับ
เนี่ยนะเป็นโฟมนะพี่กด
ใช่ใช่โฟมโฟมข้างใน
มันเป็นเป็นโฟมเหยียบบันไดนะ
ฟองน้ำอ่ะฟองน้ำแข็งอ่ะเนี่ยเนี่ย
อ่าแต่จริงจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราเอานี้ออก
เอาออกทำไม
ให้เด็กสไลด์ข้างนี้ให้ให้ขึ้นข้างเดียว เขาขึ้นริมๆเนี่ยมันอันตรายนะเห็นไหม
อ๋อ
เดี๋ยวดูว่ามันแข็งแค่ไหน
อ๋อ ตอนนี้ต้องรอให้มันเป่าให้เสร็จก่อน
ใช่ ใช้ลมเยอะมาก
ประมาณกี่ชั่วโมง
ไม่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 ถึงชั่วโมงหรอก
นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เร่งเครื่องถึงขนาดข้างบนตั้งนะคะ ทุกคน มันจะข้างบนมันจะตั้งอีกหน่อย แต่ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้แล้วนะคะ นี่ นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมีสระมาลองตรงข้างล่างอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวพอมีสระมาลองคราวนี้ก็จะเห็นชัดแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อ่าข้างบนน่าจะเป็นรูๆน่าจะเป็นแบบที่
ที่หลบแดดพี่นุ้ย
ที่หลบแดดหรือที่ใส่ท่อ
ไอ้ไอ้ที่เป็น ขนขนนั่นคือที่ใส่ท่อนี่ไงมันต่ำไงพี่นุ้ยพี่ว่าอันตรายนะเราจะไม่ให้ปีนข้างนะเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าปีนขึ้นไปข้างๆอ่ะไปเจอเด็กบางคนนะมันดื้อ
เอาไม่งั้นถ้ามันปีนสองข้างได้เอาฝั่งนี้สลับมาไว้ฝั่งนี้ได้
อ่าใช่ อ่าใช่
ใช่ไหม
ใช่เออเอามาไว้กลาง
มาลอกได้อ่ะ
อ่าเอากลาง
เออเอาขึ้นตรงกลางหลายข้าง
เออใช่ถูกต้องถูกต้องนะเพราะว่าอันเนี้ย
เออ ถ้าขึ้นอันเดียวมันไม่ขึ้นไม่ทันหรอกเด็กอ่ะ
ขึ้นอ่าขึ้นข้างๆอ่ะมันอันตรายนะครับว่าเอาแต่ว่า เออมันเด็กมันก็จะแวะแวะตรงนั้นได้นะพี่นุ้ยนะ
อ๋อ
อ่าเรื่องเรื่องถ้ามันแวะกลางทางอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
ใช่
มันมันก็ล่วงใส่กระไดนะ
เออ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับก็อันนี้เป็นเอ่อ
กิจการใหม่
ฮะ
กิจการใหม่
กิจการใหม่ของพี่นุ้ยในช่องแล้วกันนะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะเอาไปลงช่องใช่ไหม
ใช่ ใช่
นะครับลงช่องตลอดเลยนะ
ใช่